สวัสดีค่ะ พบกับช่องปลาแดกแปดศอก ชาแนล ค่ะมื้อนี้สิพาทุกคนมาเอาสูตรเนาะค่ะ สูตรข้าวคั่วอ่าข้าวคั่วสมุนไพรเนาะค่ะ เป็นสูตรลับของร้านเฮาเลยค่ะ เอาสูตรนี้มาจากพ่อจากแม่เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดต่อๆกันมาเฮาเลยอ่าได้เอานำสูตรนี้มาเฮ็ดอยู่ร้าน ปรากฏว่าลูกค้ามักลูกค้าติดใจ แล้วลูกค้าก็บอกมาหลายค่ะว่า มันได้กลิ่นหอมของข้าวคั่วที่มี มีเอกลักษณ์ของรสชาตินะคะพี่น้องคะถ้าอ่าอยากเปิดร้านอาหารค่ะ อยากเปิดร้านอาหารอีสานแบบเฮาหรือว่าอยากจะเปิดร้านอาหารอ่าทั่วไปเนาะค่ะก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe อ่าคลิปของเฮาไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาสิค่อยๆค่ะทยอยเอาคลิปอ่าเปิดร้านอาหารตั้งแต่เริ่มต้นรวมไปถึงสูตรอาหารมาบอกพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เด้อเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเฮาสิบอกสูตรต่างๆของอยู่ร้านเฮาให้นำไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะมื้อนี้สูตรข้าวคั่วสมุนไพรจ้า นี่ค่ะข้าวคั่วใส่ลาบน้ำตกเนาะอุปกรณ์ก็สิมีเป็นเฮาใส่ข้าวเหนียวนี่ค่ะ ประมาณนี้สามมื้ออืม
โลหนึ่ง เนี่ยโลหนึ่ง
นี่ประมาณโลนึงเนาะอยู่ร้านขายก็ประมาณสองสามมื้อกินมันก็เลยยังหอมอยู่ค่ะ ค่ะ ใบมะกรูด ชีประมาณนึงนะคะประมาณกำประมาณกำมือหนึ่ง
กะเอา สามต้น
ตะไคร้ประมาณสามต้น
ซอยตะไคร้ซอย
ตะไคร้ซอยข่าค่ะ หั่นแว่นเนาะค่ะสามอย่างนี่แหละค่ะสิเฮ็ดให้ลาบเฮาแซ่บขึ้นมาค่ะ อันนี้มันสิซอยให้ดับคาว ดับคาวสาบเป็ดแม่จ้าอันเนี้ยสำคัญเลย หัวตะไคร้ยามข้าวคั่วนี่เราก็ใส่ไฟอ่อนถึงไฟปานกลางเนาะค่ะ แต่อยู่ร้านใส่ไฟอ่อนเพราะว่าเวลาเราคั่วสิเฮ็ดให้ข้าวคั่วมันเหลืองส่ำกันเหลือง หอมเลยค่ะ สิบ่บ่บ่เน้นไฟแรงค่ะ เพราะว่าไฟแรงสิเฮ็ดให้ข้าวคั่วเราไหม้พอมันไหม้เราใส่ลาบใส่หยังจั่งซี้มันสิขมเนาะค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเด็ด คิด นี่ค่ะข้าวเริ่มจะเราสังเกตด้วยตาเปล่ามันก็สิมีเป็นพองๆขึ้นมาจักหน่อยเนาะ เริ่มสีขุ่นๆขึ้นมา เริ่มมีสีเหลืองๆติดขึ้นมาจักหน่อย ให้
ใส่เลย
นี่เลยค่ะ ข่าเนาะ
อืม
ใส่ลงไป ข่านี่สิใส่ช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่าข่ามันจะสุกยากเนาะค่ะ
คั่วให้มันหอมมันแห้ง
อืม แล้วส่วนมันสิแห้งแม่นบ่ ข้าวเราสิไหม้ก่อนแม่นบ่ค่ะ ก็เลยใส่ช่วงแบบต้นต้นเลยค่ะ ข้าวเริ่มมีความร้อน เริ่มความมีความสุก เริ่มมีเหลืองเหลือง เราให้เอาข่าใส่ลงไปเลย ถ้าเราใส่ช้านี่มันสิ อั่น บ่สุกเนาะข่า จ้า พอข้าวประมาณมีสีเริ่มเป็นสีเหลืองเข้มเนาะค่ะ อั่น บ่ถึงกับเข้มแรงเดะ เหลืองเข้มกว่าเมื่อกี้นะคะ เริ่มมี เริ่ม อั่น เริ่มข่าเริ่มแห้งจักหน่อย ให้พี่น้องเอาข่าเนาะค่ะที่เราเตรียมไว้หัวข่า
ตะไคร้
หั่นเออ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 หัวตะไคร้เด้อค่ะพี่น้องเว้าผิด <laughs> ตะไคร้เนาะค่ะตะไคร้เนาะหั่นซอย
จับ
ประมาณนี้แหละกับข้าวโลหนึ่งใส่หลายก็หอมค่ะเนาะค่ะแต่เราใส่ประมาณนี้ล่ะใส่ลงไปเลยนะคะคั่วคลุกเข้าให้เข้ากันมาจ้าพี่น้องเฮาคั่วมาสักพักหนึ่งแล้วเบิ่งข้าวคั่วค่ะพี่น้อง
สามหัว สี
สีเหลือง
เหลืองทอง
หอมโอ้ยเลิศค่ะสูตรนี้เลิศ <laughs> อันดำๆนั้นว่าแม่นข้าวคั่วใหม่เด้ค่ะมันจะเป็นพวกสมุนไพรเฮานั่นละที่คั่วเข้าไปสังเกตดูนะคะข้าวคั่วประมาณนี้ใกล้จะพอแล้วล่ะเฮาลงไปเลยค่ะข้าวคั่วเฮาใกล้จะใกล้จะคั่วได้ที่แล้วเนาะให้เอาใบมะกรูดลงไปเลยค่ะนี่ค่ะใบมะกรูดให้ใส่ที่หลังหมู่เลยนะคะเพราะมันเป็นอีหยังที่
ใหม่ง่าย
ไหม้ง่ายเพราะมันไหม้ก็สิพาหมู่ขมสิเนาะค่ะนี่เลยหอมบอกได้แต่ว่าหอมแหละตอนนี้มันหอมอีหลีพี่น้องนี่ค่ะใส่ลงไปเลยเฮาสิคั่วอีกน้อยเดียวประมาณถึงนาทีบ่ค่ะประมาณนะ
ประมาณนาทีหนึ่งอะ
ประมาณนาทีหนึ่งเนาะ
ปิดเราปิดแก๊ส
อ่าประมาณหนึ่งนาทีแล้วปิดแก๊สจ้า
เพราะความร้อนของเขายังมีอยู่
นี่ค่ะความร้อนของเขามันระอุเฮ็ดให้ใบมะกรูดเฮาหอมกรอบค่ะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องหอมอีหลี
มันเริ่มแห้งแล้ว
อืมนี่จ้าข้าวคั่วดีมีชัยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะคั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะมันเริ่มแห้งแห้งเริ่มกรอบแล้วอย่าให้มันไหม้เด้อค่ะประมาณนี้ล่ะค่ะเริ่มกรอบแล้วเห็นบ่นี่ค่ะทุกคนค่ะไปเบิ่งวิธีการต่างๆของร้านเฮาเนาะค่ะอย่าลืมนะค่ะกดติดตามให้นำแน่คลิปนี้กะนี่ล่ะค่ะจบเพียงแค่นี้หลังจากนั้นก็เป็นไปตำไปโขลกอยู่ร้านเฮาตำเด้อค่ะร้านเฮาตำเอาบางเทื่อมันปั่นแล้วมันละเอียดแห้งหลายนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิเอามาให้เบิ่งค่ะตอนตำมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ พี่น้องคะคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะผู้ใดสนใจกะอันคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ค่ะว่าอยากได้สูตรอีหยังหรือว่าอันใดบ่เข้าใจบ่ทันมีคำถามอีหยังกะใต้คลิปของเฮาได้เลยเนาะค่ะคลิปนี้จบไปแล้วขอบพระคุณจ้า